ครับพี่เดี๋ยวผมดูจีด้วยนะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวครับ รอบสองพันได้เท่าไหร่วันนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย เครื่องสามพันปีศูนย์เจ็ด พุ่งหน่อยนะพี่
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
ต่างกันเยอะ
นี่มัน โอ้โหคนละเรื่องเลยพี่จริง
ครับครับพี่
ๆโอ้โห โอ้โห ตั้งแต่นิดเดียวเลยครับเนี่ย
ครับพี่
โอ้
นิดเดียวนะพี่
นิดเดียวเองครับจริงๆไอตอนมาผมว่าผมไอ้นี่มันก็
ลืมลืมลืมเลยนะ
พุ่งแล้วนะ เจออันนี้แบบ
อันนี้ พุ่งกว่าดาวเขาอีก
เออมันมันเบามากเลยพุ่งมาตรงแต่นิดเดียวเองเนี่ย
ครับ เคลียร์ไปเซนนึงอะพี่
ใช่ครับ
ไหลลืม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 เลย
ใช่ครับ
โอ้กำลังเครื่องมันเยอะเนาะ
จริงๆครับ การขึ้นเยอะถ้าไม่ ที่เขาว่าไม่ไม่ลองเองไม่รู้เลย
ครับพี่ลองพี่ลองรอบสองพันดิได้เท่าไหร่
รอบสองพันนะครับ
รอบพันพันหัวหัวเนี่ย เนี่ยรอบสองพัน
รอบสองพันยังไม่ถึงดีครับอ่า โอ้โห สองพันจะรอตรงขั้นหน้าเขา
ดึงแป๊บเดียวถึงตูด
เนี่ยสองพันครับ
รอบสองพันได้ร้อยสิบห้า
ใช่
เข้าเกียร์หนึ่งจุดเก้าเลย นี่ครับรอบสองพัน
ใช่รอบสองพัน
นี่ครับรอบสองพันแต่ว่า G G ล่อไปแล้วร้อยสิบห้า
ต้องประคองให้ดีรอตรงข้างหน้า
โอ้โห นี่ครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเกียร์นะพี่เนาะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเลย คิดถูกแล้วครับเนี่ย เสียเงินหลายหมื่นเลยไปเปลี่ยนเกียร์
ปลายไหลๆเต้าหกเกียร์เลย
เนี่ยรอบสองพันอยู่ครับ
ครับ
คงที่เลย
ครับพี่ ร้อยสิบห้า สองพันนิดๆก็ร้อยยี่สิบแล้ว
ใช่ไหม
นิดเดียว
อ๋อ
โอเคนะพี่เนาะ
ใช่
ครับพี่ขอบคุณมาก
ไหลลื่นเลยครับผม
ดูเส้นทับก็รู้แล้วมับมับมับเออเสียงเครื่องหายเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้
โอ้ตอนแรกมันมามันแบบโอ้ยมันเหมือน
มันเหมือนไม่ไปอ่ะก็คิดผมไปลองรถดูอ้อมบ้านอ่ะ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่จะถึงบ้าน ขับไปก็ไม่กล้าขับพวงมาลัย
ใช่พวงมาลัยมันทื่อๆๆด้วย
ใช่ครับ มันมันเบามันต้องไปเปลี่ยนแหลกเลยนะ
นะ ใช่ครับนี่แหละ
แหลกรั่ว
เนี่ยโอ้สบายเลยครับ
ครับพี่
แล้วแต่นิดเดียวมัน
แต่มาแต่มาเลยพี่
<laughs>
ตีนต้นตีนปลายเลยเนาะ มาหมดอ่ะ โอเคโอเคพี่ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับพี่ครับ